<laughs> มันทุกวันเลยอะ
แค่กินข้าวอ่ะ
เออแค่กินข้าวอ่ะพูดถึงเรื่องขวางโลกก็ เหมือน Cyberpunk อ่ะอีกเรื่องนึงนะ
Cyberpunk นี่น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยที่ดูเลยเพราะเจมแบบบอกให้ดูอ่ะ
เอาแบบว่า ดูให้ได้เลย
เฮ้ย
เออเพื่อนมาให้ดู
เฮ้ยไม่จริงนะ ขี้โม้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ ได้เฉยเลย ได้ Uncle Sam มาแล้วแล้วก็ President โอ้ดวงดีจัดวันนี้ โอเคเข้ามาแล้วนี่ เริ่มมารู้สึกสัมผัสได้เลยว่า นั่นไงว่าแล้วแต่มันเป็นอย่างนี้นี่ บาสเพื่อนบาส เจอเซิร์ฟยังไงตัวเดียวกันอีกแล้ว เพื่อนไม่เล่นส่งเลยไหม ให้เล่นอะไรไม่รู้ ฮะ เมื่อกี้มันคือท่าอะไรวะ ที่เปย์กระโดดหลอกอะว่าจะยิงแล้วก็ส่งคืนอะ สุดโหดกันนะว่ะอย่างนี้ แต่ได้เวลาเฉียดท้ายแล้วล่ะของเรา โชว์ให้ดูน้องของแท้ เพราะเหตุผลที่สุ่มมาได้เนี่ยเพราะว่าเจ้าประทานพรมาให้เลยนะ พระเจ้าสามตน <laughs> เพราะเพิ่งดูไป เพราะเพิ่งดูไปต้นคลิปนี่ ไม่ต้องคิดมากเลย เอ้า เอา ยิงฟรีเหรออยากรู้อ่ะ อ๋อ มันต้องใช้แถวๆกลางเนาะ ตาช็อตกับ อีเกิลได้ อะไรมาเดี๋ยว สู้กันไม่ได้เลย เอ้า โอ้ปัดไม่โดน <laughs> โห โดน แต่ลุมนะวะไหนดูก่อนเนี่ยคนในเซิร์ฟมันยังไม่เข้ามาเลย เฮ้หัวเราะแห้งขำแห้งแล้วตอนนี้ คืนไปบ้างนี่ สักลูกเลย มาละ อ้าวยืนนิ่งอย่างนี้ก็ขออนุญาต เอ๊ะเชื้อ อ้าวโดน
On this day,
โอน
America will make history once again.
อะไรวะเนี่ย
America needs us!
เอ้ย เอา อีโก้ได้กัน อะไรคือแฟนทอมอุ๊บ ถ้าส่งอะ อ๋อคือต้องใช้ตอนที่มีบอลด้วย โอเค คือท่าอะไร แต่ต้องอยู่ใกล้ ต้องมีคนอยู่ใกล้ อ๋อ ก๊อปปี้อะ โอ้โห หึ เดี๋ยวเมื่อกี้ เพชรต้มได้เหรอ คนนั้นน่าจะใช้ กุรุโกะนะ เฮ้ย ตึงจัด ได้2แต้มได้ไงกระโดดอย่างเส้น3แต้มนะอย่างน้อยก็ได้จะได้3แต้มนะ โอ้ย อีกไนพาสควงสว่าน เลี้ยง อันนี้เพื่อนร่วมทีมเราจะเล่นง่ายขึ้นแบบ 300% เป็นชุดเลย เป็นเอ็ก <laughs> ไม่ใช่ โอ้ยลงยังสวยๆนำละตอนนี้
On this day,
รู้เลยว่าต้องใช้ท่า
America will make history once again.
รู้เลยว่าต้องทำ ไง บินลงมาจากฟ้าแล้ว
America needs us!
อเมริกาต้องการมันเอาไปไม่ยิงงั้นลูกยิง เพื่อนมายังสวย ถ้าเพื่อนโดนดีงั้นนะ ใครวิ่งเร็วกว่าก็ชนะ เรียบร้อยโดน แป้ง ปาครับ อย่าคิดว่าจะชนะ ไอ้น้อง ยิ่งอย่างเงี้ย สุดอย่างนี้ จะบอกนะว่า ไม่เป็นไรหรอก สุด อุตส่าห์เบียวมาเขาสักขนาดนี้ ไปเลย เรียบร้อยแล้วโล่งๆอย่างนี้เพื่อนก็สตาร์ช็อต สวยงาม เปิดโปรแล้ว นี่แล้วแหละ เอ้าของชูแล้วหรือนี่ ชนะแล้วโอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับคลิปนี้ขอให้เพียงนี้ ก็ คงมีแค่นั้นแหละสำหรับการรีวิว Uncle Sam ไปจบแล้วคลิป